จิตดวงที่หก สามร้อยยี่สิบ ธรรมเป็นอกุศลเป็นไฉน อกุศลจิตสหรคตด้วยอุเบกขา สัมปยุตด้วยทิฏฐิ มีรูปเป็นอารมณ์ ละถึง มีธรรมเป็นอารมณ์ หรือปรารภอารมณ์ใดๆเกิดขึ้น โดยมีการชักจูง ในสมัยใด ผัสสะละถึงอวิกเขปะมีในสมัยนั้น ละถึง สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมเป็นอกุศล ละถึง จิตดวงที่เจ็ด สามร้อยยี่สิบเอ็ด ธรรมเป็นอกุศลเป็นไฉน อกุศลจิตสหรคตด้วยอุเบกขา วิปยุตจากทิฏฐิ มีรูปเป็นอารมณ์ หรือมีเสียงเป็นอารมณ์ มีกลิ่นเป็นอารมณ์ มีรสเป็นอารมณ์ มีโผฏฐัพพะเป็นอารมณ์ มีธรรมเป็นอารมณ์ หรือปรารภอารมณ์ใดๆเกิดขึ้นในสมัยใด ผัสสะ เวทนา สัญญา เจตนา จิต วิตก วิจาร อุเบกขา เอกัคคตาแห่งจิต วิริยินทรีย์ สมาธินทรีย์ มนินทรีย์ อุเปกขินทรีย์ ชีวิตินทรีย์ มิจฉาสังกัปปะ มิจฉาวายามะ มิจฉาสมาธิ วิริยะพละ สมาธิพละ อหิริกะพละ อโนตตปะพละ โลภะ โมหะ อภิชฌา อหิริกะ อโนตตปะ สมถะ ปคาหะ อวิเขปะ มีในสมัยนั้น ก็หรืออรูปธรรมแม้อื่นใดที่อิงอาศัยเกิดขึ้น มีอยู่ในสมัยนั้น สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมเป็นอกุศล ละถึง สามร้อยยี่สิบสอง ก็ขันธ์สี่ อายตนะสอง ธาตุสอง อาหารสาม อินทรีย์ห้า ฌานมีองค์สี่ มรรคมีองค์สาม พละสี่ เหตุสอง ผัสสะหนึ่ง ละถึง ธรรมายตนะหนึ่ง ธรรมธาตุหนึ่ง มีในสมัยนั้น ก็หรืออรูปธรรมแม้อื่นใดที่อิงอาศัยเกิดขึ้น มีอยู่ในสมัยนั้น สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่า ธรรมเป็นอกุศล ละถึง สามร้อยยี่สิบสาม สังขารขันธ์มีในสมัยนั้นเป็นไฉน ผัสสะ เจตนา วิตก วิจาร เอกัคคตาแห่งจิต วิริยินทรีย์ สมาธินทรีย์ ชีวิตินทรีย์ มิจฉาสังกัปปะ มิจฉาวายามะ มิจฉาสมาธิ วิริยะ สมาธิพละ อหิริกะพละ อโนตตปะพละ โลภะโมหะ อภิชฌา อหิริกะ อโนตัปปะ สมถะ ปคาหะ อวิเขปะ ก็หรืออรูปธรรมแม้อื่นใดที่อิงอาศัยเกิดขึ้น เว้นเวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ วิญญาณขันธ์ มีอยู่ในสมัยนั้น นี้ชื่อว่า สังขารขันธ์มีในสมัยนั้น ละถึง สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นอกุศล จิตดวงที่แปด สามร้อยยี่สิบสี่ ธรรมเป็นอกุศลเป็นไฉน อกุศลจิต สหรคตด้วยอุเบกขา วิปยุตจากทิฏฐิ มีรูปเป็นอารมณ์ ละถึง มีธรรมเป็นอารมณ์ หรือปรารภอารมณ์ใดๆเกิดขึ้นโดยมีการชักจูงในสมัยใด ผัสสะละถึงอวิเขปะ มีในสมัยนั้น ละถึง สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นอกุศล